ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับ ปีที่แล้วครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม 2566 ครับผม ลาวพัฒนาเลขที่ออก 577095 ครับผม ครับ สำหรับเลขบน 3 ตัวตรงๆ กันเนาะพี่น้องกะครับผม 095 ครับผม ล่าง 70 ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่เข้ามาแล้วบ่ทันเคยโชคเคยหมานนำเพิ่นครับผม อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางครับผม เด็ดๆ ที่ทั้งช่องนำมาลงให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีครับผม ฝากนิดนึงครับผม ท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับเนาะ เข้าฟรีครับผม หวยหุ้นหวยฮานอยครับผม มีให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมได้ลุ้นกันอยู่ทุกมื้อครับผม ครับ สนใจครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผม ไอดีไลน์ 098 991 8208 ครับผม ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ อยู่ในห้องบ่าวแหลมสบายๆ กันครับผม อยู่กันฉันพี่ฉันน้องเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดครับผม บ่เคยสัมผัสครับผม บรรยากาศที่รู้สึกว่าสบายใจก็ต้องลองเข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง ครับ สำหรับห้องหวยเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีทุกๆ หวยครับผม บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยครับผม ลาวพัฒนาครับ และก็หวยหุ้นเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องครับผม ท่านใดมองหาอยู่ครับ ฟ้าวแอดไลน์เข้ามาเลยครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ บ่าวแหลมจะพาพี่น้องมาติดตามครับผม ผลงานเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ลาวพัฒนาของปู่ 07 ครับ ขออนุญาตนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งของปู่ครับผม 7 กับ 3 ครับพี่น้อง เลข 7 นี่เข้าเต็มๆ กันเลยครับผม ครับ งวดที่ผ่านมากันเนาะพี่น้อง เลขล่างออก 70 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดเนาะครับเนาะ ครับ ที่ครับผม เป็นสายวิ่งสายแล่นครับผม บ่ผิดหวังครับผม เพราะว่าครับ เลขของปู่เนาะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งปู่ให้มาครับผม เลข 7 ครับพี่น้อง ครับ ถือว่าบ่ธรรมดากันเด้พี่น้อง ครับ เต็มๆ กันเลยนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดครับผม ที่ครับเป็นสายวิ่งสายแล่นกันกะครับ โชคหมานกันเลยแหละครับผม ครับ 7 มาเต็มๆ หลุดตัวเดียวครับผม เลขวิ่งให้มาเพียง 2 ตัวนะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยังครับ สำหรับการวิ่งการแล่นนี่ พี่น้องก็ต้องกันกันเอาไว้อยู่แล้วครับ แต่ว่าในงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่ง ตัวเน้นปู่เน้น 75 นะครับเนาะ ครับ 63 ครับผม ครับ ดังนั้นเลข 7 นี่ เชื่อได้เลยว่าพี่น้องเอฟซีครับผม วิ่งกันแน่นอน รูดกันแน่นอนนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ครับผม เข้ามาเบิ่งกันครับว่า ครับตัวเลขแนวทางครับผม ครับจะมีตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับกับเลขลาวพัฒนาครับผม ครับงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องกะครับผมเป็นวันหยุดเพิ่นก็เลยครับมาออกก็คือครับเป็นวันพุธเนาะครับเนาะ ครับก็ฝากพี่ฝากน้องกันเอาไว้ครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงกันนะพี่น้องครับ วันพุธที่ 3 มกราคม ครับผม 2567 ครับผมครับ กะถือโอกาสนะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่พี่น้องครับผมโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผม เฮ็ดกิจการงานหยังกะให้ราบรื่นครับผม เดินทางไปไสมาไสกะให้ปลอดภัยกันทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ มาติดตามกันครับผมกับเลขลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมตัวเลขแนวทางของปู่ 07 ครับกะหลายงวดแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้นำมาให้พี่น้องครับผม ครับปีนี้เป็นปีใหม่กันครับผม ครับตัวเลขอาจารย์ใดเด็ดๆเด่นๆ บ่าวแหลมจะนำมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมครับผมได้โชคได้หมานกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับงวดนี้ครับผม ปู่ให้มาน้อยหางมากครับผม บนล่าง วิ่งรูด ครับบนล่างวิ่งรูด เบิ่งกันนะครับเนาะว่ามีตัวใดกันบ้าง ครับสำหรับเลขวิ่งครับผม ปู่มาเพียงสองหางสองตัวนะครับ ขอประทานอภัย 2 กับ 3 ครับผม ครับ สำหรับเลข 2 กับเลข 3 ครับ ปู่กะเด่นมาให้ก็คือ เด่น 2 รอง 3 ครับ สำหรับสายวิ่งสายแล่นก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ ชัดๆ กันเลยครับพี่น้อง ฝากกันเอาไว้ครับ อย่าลืมครับผม ครับ สายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งสำหรับจับคู่กันครับพี่น้อง ปู่ให้มาทั้งหมดเนาะครับเนาะ ก็บ่หลายครับ อ่ะ มาเบิ่งกัน 35 25 45 ครับ 36 26 46 ครับผม 37 27 47 ครับ สำหรับตัวกันตัวรองครับผม ให้มาอีกสองหางนะครับเนาะ ครับ ตัวกันปู่มีครับผม เป็นเลขกันเป่านะครับเนาะ 33 77 ครับพี่น้อง ครับ ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นๆ กันครับพี่น้อง ครับ ที่ปู่เด่นให้พี่ให้น้องครับผม ครับ เด่น 2 ครับ ตัวเลขที่ติด 2 ก็จะมี 25 26 27 ครับผม ครับ ขออนุญาตไฮไลท์ไว้เนาะครับเนาะ จะได้ชัดเจนกัน ขออนุญาตเด้อพี่น้องครับ บ่ชัดเจนกันเนาะครับเนาะ เป็นนำสี ขอเป็นสีน้ำเงิน ครับ 25 นะครับเนาะ ลองเบิ่ง ครับ อ่ะ ชัดเจนกันครับพี่น้อง ขอประทานอภัยพี่น้องนำ 26 ครับ 27 ครับผม มีงวดหนึ่งครับพี่น้อง ปู่เด่นเพียงสองหาง เข้าเต็มๆ กันเลยครับผม ครับ บ่าวแหลมเห็นแล้ว โอ้ย เสียดาย บ่ได้นำมาลงให้พี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC ครับผม ผู้มาติดตามมาคอยเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับผม ครับ ต่อไปนี้บ่าวแหลมจะนำมาลงให้พี่น้องครับผม ได้เบิ่งบ่ขาดกันเลยแหละครับ อ่ะ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ตัวเด่นๆ ก็ได้ไฮไลท์ไว้ให้พี่น้องแล้วครับผม สำหรับตัวรองตัวกันครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ อย่าลืมครับผม พิจารณากันเบิ่งเด้อครับผม 35 36 37 45 46 47 ครับ ตัวกันครับพี่น้อง กันเป้ามี 33 กับ 77 เด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็พี่น้องที่กำลังติดตามกันอยู่ก็อย่าลืมครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ อย่าลืมเอาไปเทียบเคียงกันนะครับเนาะ กับสำนักอื่นๆ กันที่พี่น้องชื่นชอบครับผม ครับ เพื่อหาตัวเด่นๆ ให้ได้ครับผม พี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ ครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผม กับแนวทางครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ คลิปวิดีโอนี้บ่สนับสนุนให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเล่นการพนันเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมครับ คลิปตัวเลขแนวทางครับผม บ่ว่าจะเป็นสำนักใดอาจารย์ใดเนาะครับเนาะ พี่น้องครับผม จะได้ปลอดภัยครับผม ครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานปังๆ กันทุกผู้ทุกคนครับผม กับหวยลาวพัฒนาครับผม ตัวเลขแนวทางปู่ 07 ครับผม วันพุธที่ 3 มกราคม 2567 ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวย 9 พารวยต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน ปังๆ กันเด้อพี่น้องครับผม